ตำบักหุ่งตำเอง พริก 15 เม็ด <laughs> จักอีหยังดลใจให้ใส่พริก 15 เม็ด ได้น้ำปลาร้ามาทุกคน ก็เลยอยากมาลองตำบักหุ่งกินเอง ก่อนที่ข่อยสิบอกต่ออีหยังก็ซ่าง ข่อยต้องลองกินก่อน <laughs> คันบ่แซ่บแล้วมาบอกต่อ เดี๋ยวสิว่าข่อยตั๋ว มื้อนี้คลินิกเฮ็ดศัลยกรรมตาทักมาหา เคเฮคลินิกอะทุกคน <laughs> คลินิกหมอเบลนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย แบบว่าตาไม่รั้ง ตาบ่รั้ง มันบ่ได้จิกลึก แล้วก็บ่รั้ง เวลาข่อยเฮ็ดจังซี่มันเหมือนแบบยังเป็นตาข่อยอยู่อย่างเงี้ยทุกคน ตาไม่ลึก ไม่ปรือ ไม่โบ๋เหมือนเมื่อก่อนจังซี่นะ ข่อยก็เลยว่ายินดีค่ะ แบบว่าขอบคุณหมอด้วยนะคะที่แก้ให้ แบบว่า <laughs> ว่าทีแรกหมอสิบ่แก้ให้ข่อยเลยนะ ไปเกาหลีก็โอ้ จักแสนมื้อนี้ยังสิพอนะ พอใจในตาตัวเองแล้ว อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าแต่ก่อนนะ ถ้าพวกเธอเห็นรูปฉันแต่ก่อนนะ คือแบบฉันตาลึกสูงแล้วก็ปรือมาก เหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา ก็เลยบอกหมอว่าไม่อยากทำอะไรแล้วหมอ เดี๋ยวจะเข้าไปคลินิกไปฉีดโบท็อกซ์แล้วก็เติมฟิลเลอร์ปากนิดหน่อยก็พอ มื้อนี้ละมื้อแรกหมู่ข่อยพากันออกไปดื่มนะคะ แม่นสิว่าข่อยบ่พัฒนาก็ซ่าง ข่อยภาษาอังกฤษนี่ข่อยบ่ค่อยรู้เรื่องอีหลี ข่อยสามารถสนทนาได้อยู่ พอเอาตัวรอด เมนูอาหารส่วนมากมีแต่ภาษาอังกฤษแหม ตอนนี้ก็คือว่าร้านอาหารในไทยนี่บ่มีคนไทยเฮ็ดงานเลยทุกคน ทุกคน กินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้นะ ส้มตำนะคะ ตำเองจ้า พริก 15 เม็ด นี่ ปลาส้ม ปลาส้มตุ๊กตาขี้เกียจทอดก็เลยห่อกระดาษฟอยล์ยัดเข้าหม้ออบลมร้อนนะจ๊ะ ทุกคนเชื่อบ่ว่าข่อยกินแล้ว ทีแรกนะบ่มีปลาส้มนะทุกคน มีแค่ขนมจีน ส้มตำกับไข่ต้ม ไส้กรอกอีสาน แล้วทีนี้ข่อยลองถ่ายวิดีโอไปแล้วพร้อมเรียบร้อยรอบหนึ่ง ข่อยลองกินขนมจีนกับส้มตำไปประมาณสี่คำ เผ็ดแฮงทุกคน เผ็ดแบบร้องขอชีวิตน่ะ แสบท้องอะ เผ็ดแบบแสบท้องอะ เผ็ดจนสร่างเมาอะ เอา <laughs> มื้อนี้พากันออกไปดื่มกับแฟนนะคะ แบบว่าแฟนผ่าตัดเนื้องอก ก็รอตัดไหม ตัดไหมแล้วประมาณ 2-3 มื้อ หมอค่อยให้ดื่ม มื้อนี้ละมื้อแรกหมู่ข่อยพากันออกไปดื่มนะคะ พากันออกไปดื่มตั้งแต่ 5 โมงแลง ตอนนี้กลับเข้าห้อง 3 ทุ่มนะคะนี่ กลับเข้าห้องมาประมาณ 2 ทุ่ม กลับห้อง 2 ทุ่มข่อยก็มาตำบักหุ่งทุกคน ตำบักหุ่งต้มขนมจีน ตำเสร็จเรียบร้อย ลองกินเบิ่งแล้วสามสี่คำแบบ โอ้ สร่างเมาเลยอะ เซาเมาเลย แบบเผ็ดแฮง เผ็ดแบบแสบท้อง เผ็ดแบบก็ร้องขอชีวิต ข่อยก็เลยกินนมไปแล้วกล่องหนึ่งนะคะ กินนมไปกล่องหนึ่ง กินไส้กรอกไปอีกเคิ่งหนึ่ง แล้วก็เลยนึ่งข้าว นึ่งข้าวกับทอดปลาส้ม มานั่งอัดคลิปใหม่ <laughs> มานั่งกินใหม่อีกรอบทุกคน ตำบักหุ่ง พริก 15 เม็ด ความอยากกินส้มตำเผ็ดๆ อยากแบบอยากสร่างเมาอะนะ ปลาส้ม ข้อยใส่ไฟแฮงโพดบ่ ปลาส้มนะทุกคน ปลาอีหยังดอกเขาเอิ้น ขี้คร้านทอด กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนจั่งสิบ่แสบท้อง เข็ดคักแน่ทุกคนเอ้ย แฟนก็ไปพบหมู่ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเขานั่นแหละ พอคุยงานคุยอิหยังของเขาเสร็จแล้วเรียบร้อย ลาวก็เลยบอกข้อยหาร้านอาหาร แล้วก็พากันไปกินข้าว กินข้าวอยู่ร้านอาหารอิตาลี ข้อยสั่งสปาเกตตีจานหนึ่ง สั่งสปาเกตตีจานหนึ่งก็นั่งกิน กินข้าวเสร็จแล้วก็พากันกลับห้อง กลับห้องมานี่ก็คือแบบสปาเกตตีมันบ่ได้สิมาอิ่มแทนข้าวปานนั้นนะ ข้อยก็เลยตำบักหุ่งจวดจาดจวดจาด ต้องส้มตำเผ็ดๆ แบบนี้จั่งสิอยู่ท้องข้อย น่าจะตำบักหุ่งตำเอง พริก 15 เม็ด <laughs> จักอิหยังดลใจให้ใส่พริก 15 เม็ด ขนมจีนก็ดูดน้ำตำบักหุ่งบัดแฮงเผ็ดตึม กินข้าวนำ ไคอยู่ปลาส้มก็ได้ ก้างมันอ่อน ก้างอ่อนหยำง่ายๆ ทุกคน ปลาส้มร้านนี้แซ่บ ฮ้อน มีผักอยู่เด้ ผักกะหล่ำ กะหล่ำซื้อมาหัวหนึ่ง 30 บาท หัวบ่ใหญ่ปานใดดอก หัวพอดี <laughs> ได้น้ำปลาร้ามาทุกคน ก็เลยอยากมาลองตำบักหุ่งกินเอง อยากลองเบิ่งว่า รสชาติน้ำปลาร้าเพิ่นสิโอเคบ่จั่งซี้นะ คันรสชาติน้ำปลาร้าเพิ่นโอเคจั่งซี้ก็สิมาบอกต่อนะคะว่าน้ำปลาร้าได้มาแต่ไสอะนะ เผ็ดสู เผ็ดแฮง ตัดสินใจถืกคักอันไปปิ้งปลาส้มนี่ ได้ปลาส้มกับข้าวพอแก้เผ็ด ไส้กรอกอีสาน มักแฮงพี่น้องเอ้ย ข้อยมักไส้กรอกอีสาน แต่ว่าซื้อร้านใดมาลองกินก็บ่ค่อยถูกใจปานใดแหม เผ็ด มันหาหยังอะ หาผ้าขนหนูบ่เห็นในบังนี่ <laughs> ข้อยเอาผ้าไปซักมื้อนี้ ผ้าขนหนูต้องใส่ผืนใหม่อยู่ในตู้ เฮ้ย เห็นกำลังแซ่บๆ บักห่านี่ กินต่อ กินต่อจ้า มันสิอาบน้ำนอน มันหาผ้าขนหนูบ่เห็น ไป โอ้ย ทุกคน ข้อยเผ็ด ปลาส้มก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ดบัด ลองน้ำปลาร้าใหม่ทุกคน แซ่บอยู่ เดี๋ยวสิมาบอกต่อ น้ำปลาร้ามาแต่ไส ปกติต้องมีบักพริกสดกัดนำ แต่ว่าบ่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตำบักหุ่งเผ็ดแฮงแล้ว ข้าวกะแฉะคักเพราะว่านะ บ่ได้คิดว่าสิกินข้าวทุกคน ข้อยเอาข้าวอันแช่อัน บ่แม่นแช่ซะแหม ตั้งน้ำร้อนให้มันเดือดแล้วเอาข้าวเหนียวลง เอาข้าวเหนียวลงคน ต้มข้าวเหนียวในน้ำร้อน ก็หยิบข้าวเหนียวขึ้นมาเช็คว่า เออ เม็ดนิ่มแล้วยัง เม็ดมันขาดออกจากกันได้หรือยัง พอมันขาดออกจากกันได้แล้ว ข้อยก็เอาข้าวเหนียวไปล้าง ล้างน้ำให้มันสะเด็ด แล้วเอาใส่หวดนึ่ง คราวเดียว สุก นิ่มแฮง เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิกินข้าวอะนะ ก็เลยบ่ได้หม่าข้าวไว้ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ปลาส้มก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ด อ้าย เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ไปร้านอาหาร ไปร้านอาหารกับแฟนส่วนมากแล้วข้อยบ่สั่งหยัง ข้อยสิสั่งแต่สปาเกตตี เพราะว่าหยังว่าติ มันสั่งง่ายทุกคน สปาเกตตีเป็นภาษาอังกฤษ เป็นเมนูที่ข้อยอ่านได้แล้วก็เข้าใจนะ สปาเกตตี สเต็กอย่างนี้ ข้อยพอสิอ่านภาษาอังกฤษออกเข้าใจอะนะ แล้วก็ร้านอาหารส่วนมากบ่มีคนไทยเฮ็ดงานเลยทุกคน มีแต่ต่างชาติ แล้วเขาเจ้าก็บ่เว้าไทยแหม ตอนนี้ก็คือว่าร้านอาหารในไทยนี่บ่ค่อยมีไผเว้าไทยนะทุกคน ถ้าร้านอาหารร้านใดมีคนไทยแล้วเขาเจ้าเว้าไทยจั่งซี้ เฮาก็สิพอโอเคอยู่เด้ เพราะว่าเมนูอาหารส่วนมากมีแต่ภาษาอังกฤษแหม แม่นสิว่าข้อยบ่พัฒนาก็ซ่าง ข้อยภาษาอังกฤษนี่ข้อยบ่ค่อยรู้เรื่องอีหลี ข้อยสามารถสนทนาได้อยู่ พอเอาตัวรอด แต่ว่าให้คุยอิหยังที่แบบลึกๆ อย่างเงี้ย ไปบ่ค่อยรอด <laughs> คันเมนูอาหารบางหม่องนี่เขามีรูปภาพให้เบิ่ง ข้อยก็จิ้มเอานะ จิ้มรูปเลย แต่ว่าคันบางหม่องนี่คือแบบมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาอิหยังก็บ่ฮู้ ตัวมางองมาหยัง โอ้ย Excuse me <laughs> ขอโทษจ้า เริ่มเรอแล้วนะคะ เทิงเผ็ด เทิงฮ้อน เทิงสิอิ่มแล้วล่ะ ถ้าร้านอาหารบางหม่องมีรูปภาพจั่งซี้ ข้อยก็จิ้มเอาแบบ รูปใดมันน่ากินอย่างนี้นะทุกคน <coughs> คันร้านอาหารร้านใดมีคนไทย ข้อยก็สิถามเขาแบบ พี่มีเมนูไหนแนะนำไหมคะ จั่งซี้นะ เมนูไหนที่แบบเหมาะกับคนไทยอย่างนี้นะ หรือเมนูใดที่แบบผู้สาวไทย ผู้หญิงไทยมักสั่งมากินอย่างนี้นะ เขาเจ้าก็สิแนะนำว่า เออ ลองเป็นเมนูนี้ เมนูนี้บ่ อย่างนี้นะ แต่ว่าคันร้านใดแบบบ่แม่นคนไทย บ่มีรูปจั่งซี้ ข้อยก็สิเล็งเบิ่งสปาเกตตี สเต็กอย่างนี้ เพราะว่ามันสั่งง่าย มันอ่านออกนะทุกคน เพราะว่าในบางโอกาส เราก็บ่ได้แบบอยากถามแฟนเราตลอดเวลา เขาก็ต้องคุยกับหุ้นส่วนเขา คุยกับหมู่เขาอย่างนี้คือกันนะ ข้อยก็สั่งสปาเกตตีมื้อนี้ แล้วก็อันขนมปังกระเทียม แอปเปไทเซอร์ กินกับเบียร์แซ่บคัก ส่วนหมู่แฟนเขาเจ้าสั่งอันกระดูกงัว กระดูกงัวล่ะ คือสิบ่แม่นกระดูกแกะดอก กระดูกวัวนะทุกคน เขาเจ้าสิหั่นครึ่ง โรยพริก กระเทียม ข้อยคิดว่าเด้ ตามที่ข้อยกินมันอาจสิปรุงแบบนี้นะ กระดูกแบบใหญ่ๆ น่ะ กระดูกแขนหรือกระดูกขาก็บ่รู้ ของวัวน่ะ หั่นครึ่ง โรยพริกกระเทียม เอาเข้าอบ เสร็จออกมากินกับขนมปังปิ้ง แซ่บอยู่ ข้อยกินหลายเทื่อแล้วแซ่บอยู่ แต่ว่ากินหลายบ่ได้ มันเลี่ยน มันมีแต่น้ำมันแหมทุกคน ไขกระดูกอะมันมัน กินหลายบ่ได้ เลี่ยน เทิงเราก็ดื่มเบียร์พร้อมแม่นบ่ล่ะ แล้วทีนี้พอสปาเกตตีมา สปาเกตตีก็เลี่ยนคักแน่ สปาเกตตีร้านนั้น ข้อยสั่งสปาเกตตีพริกกระเทียมเบคอน ผัดใส่น้ำมันบักกอก น้ำมันบักกอกแบบเจิ่งนองมาเลยทุกคนเอ้ย เลี่ยนใส่กันเลย ข้อยจั่งว่าข้อยกลับห้องมาข้อยอยากกินตำบักหุ่ง อิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาบอกน้ำปลาร้ายี่ห้อใดนะคะ แซ่บอยู่ ข้อยไปถามรายละเอียดเพิ่นก่อนว่า น้ำปลาร้าเพิ่นนั่นเฮ็ดจากปลาอิหยัง ขั้นตอนการผลิตเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ เดี๋ยวข้อยสิมาบอกต่อ ก่อนที่ข้อยสิบอกต่ออิหยังก็ซ่าง ข้อยต้องลองกินก่อน <laughs> ลองกินก่อนว่ามันแซ่บบ่นะทุกคน คันบ่แซ่บข้อยบ่มาบอกต่อเด้ คันบ่แซ่บแล้วมาบอกต่อ เดี๋ยวสิว่าข้อยตั๋ว ตำบักหุ่งไว้กินต่อมื้ออื่น มื้อนี้คลินิกเฮ็ดศัลยกรรมตาทักมาหา เคเฮคลินิกอะทุกคน <laughs> คลินิกหมอเบลนะ เฮ็ดตาครบ 7 เดือนมั้ง เพิ่นทักมาหาว่าตาเป็นยังไงบ้าง เพิ่นว่า คุณตุ๊กตาเป็นยังไงบ้างคะ พะนะ ข้อยก็เลยถ่ายรูป พอมีรูปหลังทำไหมคะ เป็นยังไงบ้าง พอข้อยถ่ายรูปไปให้เบิ่งแล้ว เพิ่นว่า สวยมากเลยค่ะ เพิ่นว่า แล้วถามว่าข้อยเป็นยังไง ข้อยก็เลยว่า ข้อยบ่ได้บอกว่าสวยหรือบ่สวยนะทุกคน ข้อยบอกว่า ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย ข้อยว่า ตาไม่รั้ง ตาบ่รั้ง มันบ่ได้จิกลึก แล้วก็บ่รั้ง เวลาข้อยเฮ็ดจั่งซี้ มันเหมือนแบบยังเป็นตาข้อยอยู่อย่างงี้นะทุกคน ตาไม่ลึก ไม่ปรือ ไม่โบ๋เหมือนเมื่อก่อนจั่งซี้นะ เขาก็เลยแบบ ขอรูปหน่อยได้ไหมคะ เพิ่นว่า ข้อยเลยส่งรูปไปให้เบิ่ง พอเห็นรูปแล้วเพิ่นก็เลยบอก ขอเอารูปไปรีวิวได้ไหมคะ เพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่ายินดีค่ะ แบบว่าขอบคุณหมอด้วยนะคะที่แก้ให้ ข้อยว่า <laughs> ว่าทีแรกหมอสิบ่แก้ให้ข้อยเลยนะ หมอบอกว่า โอ้โห ตาคุณนี่หนักมากเลยนะครับ พะนะ อาจต้องไปแก้ที่เกาหลีนะ หมอว่า <laughs> ข้อยว่าหมอ ไปเกาหลีก็ โอ้ จักแสนหมู่นี่ยังสิพอนะ ข้อย หมอไม่แก้ให้เราจริงๆ เหรอ หมอก็แบบ <sighs> พอจำได้ไหม ทำที่คลินิกไหนมา เพิ่นว่าเด้ ทีแรกเพิ่นสิบ่แก้ให้เราบ่ นั่นล่ะ ข้อยก็หาชื่อคลินิกจนพ้อ แล้วลาวก็แก้ให้ ก็โอเคอยู่ทุกคน เพราะว่าแต่กี้นั่นตาแบบ ตาลึกมาก ชั้นตาสูงมาก แล้วก็ลึก แล้วก็แบบตาปรือนะทุกคน แบบตาอย่างเงี้ย เหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลานะ พอทำตาเสร็จตอนนี้ก็ประมาณ 7 เดือนแล้วมั้ง หมอก็ให้บริหารตาแบบพยายามแบบลืมตาขึ้นให้มันสุด ค้างไว้ หลับลงมาแล้วก็ลืมให้มันสุดอย่างนี้นะ เหมือนบริหารกล้ามเนื้อตาให้ตาเรามันไม่ปรือ ให้ตามันไม่ขี้เกียจนะทุกคน ให้ตามันลืมได้เต็มที่ ให้ตามันกลับมาโตสวยอย่างนี้นะ ก็พยายามฝึก อย่างเงี้ย แรกๆ ก็ทำแบบว่า โอ้ ทำเยอะมาก บางทีเวลาเล่นโทรศัพท์ ตุ๊กตาก็เอาโทรศัพท์ไปไว้แบบบนหัวเลย มันจะได้ลืมตาขึ้นให้สุดอย่างนี้นะทุกคน แบบ โอ๊ย ตอนนี้นะโอเคแล้ว พอใจในตาตัวเองแล้ว อย่างน้อยๆ มันก็ดีกว่าแต่ก่อนนะ ถ้าพวกเธอเห็นรูปฉันแต่ก่อนนะ คือแบบ ชั้นตาลึกสูงแล้วก็ปรือมาก เหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ ก็เลยบอกหมอว่าไม่อยากทำอะไรแล้วหมอ เดี๋ยวจะเข้าไปคลินิกไปฉีดโบท็อกซ์แล้วก็เติมฟิลเลอร์ปากนิดหน่อยก็พอ หมอก็บอกโอเค <laughs> ยินดีครับ อิ่มจริงๆ แล้วทุกคน อร่อยมาก ชื่นใจ ตุ๊กตาก็จะไปอาบน้ำนอน กินข้าวแล้ว 4 ทุ่มพอดี 4 ทุ่มพอดีนะตอนนี้ กลับมาฮอดห้องประมาณ 2 ทุ่มมั้ง ก็มาเฮ็ดแนวกิน ลองกินไปสามสี่คำบ่ไหว เผ็ดแฮง ได้ไปเอาปลาส้มเข้าหม้ออบลมร้อน นึ่งข้าวเหนียว เนี่ย 4 ทุ่มแล้ว <sighs> ฉันจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะพวกเธอวันนี้นะ คิ้วกะหาดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อดีๆ ไผมีดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อดีๆ มาบอกต่อแหน่เด้อสู อันนี้เป็นหยังมันมักหลุดแหม ส่ำว่าแล้วว่าดินสอเขียนคิ้วซื้อมาแท่งละ 10 บาทนึง เวลาแบบเอาหน้าไปใกล้เสื้อผู้ชายสิก็บ่ได้เด้ ย้านคิ้วหลุด ย้านคิ้วไปติดเสื้อเขา เห็นบ่นี่ แต่จับนิดหน่อยมันก็หลุดเลยนี่นะ เติมคิ้วตลอดเลยเวลาแต่งตัวเนี่ย อ่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching. Spicy papaya salad I make for myself, so fucking spicy. Sticky rice. Egg. Thai sausage and fish. Perfect food because I love spicy. บ๊ายบายทุกคน ส้มตำ ปลาส้ม ข้าวเหนียว <laughs> ไข่ต้มสองฟองไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาอิ่มข้าวเหนียวกับปลาส้มแล้ว อันนี้เหลือไว้กินพรุ่งนี้ ถ้าฉันว่างเดี๋ยวฉันจะมานั่งอัดวิดีโอกินให้พวกเธอดูอีกรอบนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาไม่ทิ้งอาหารอยู่แล้ว ใส่หยิบมะนาวออกถุงครอบเข้าตู้เย็น ยังกินต่อได้อีก 2-3 วันนู่นเนี่ย บ๊ายบายจ้า Good night. Good night ละสู Good night ซันนี่แหละตอนนี้ แต่บ่รู้ว่าสิโพสต์คลิปจักโมง แต่ตอนนี้คือซันต้อง Good night แล้ว ซันสิไปนอน วันนี้ดั้มเบียร์ไปห้าขวด แต่ตอนนี้ก็สร่างเมาแล้วแหละ <laughs> บ๊ายบาย